สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Wake Up News นะคะ วันเสาร์ที่สิงหาคม 2560 นะคะ กับคุณอธิกิจแสวงสุข คุณชูวัฒน์ ฤกษ์สิริสุข และดิฉันตวงพรอัศววิไลค่ะ ต้องบอกว่าผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแถลงปิดคดีด้วยวาจานะคะ ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ประเด็นหลักๆเนี่ยนะคะที่มีการชี้แจงในวันนั้นเนี่ยนะคะก็คือการยืนยันความบริสุทธิ์นะคะไม่ได้ละเลยให้เกิดการทุจริต แล้วก็ขอให้ศาลเป็นที่พึ่งสุดท้ายในการพิจารณาคดีตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะคะ พร้อมกับยกกรณีหัวหน้าคสช.พูดชี้นำเหมือนว่ากระทำผิดขึ้นมาด้วยนะคะ คุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยนะคะบอกว่าตั้งแต่ รับฟังการพิจารณาคดีนี้ตั้งแต่ 15 มกราคม 59 จนมาสิ้นสุด 21 กรกฎาคม 60 เนี่ยรวมการไต่สวนทั้งหมด 26 นัด 1 ปี 6 เดือน ไม่เคยขาดการพิจารณาคดีแม้แต่นัดเดียวนะคะ แล้วก็ มีการแก้ข้อกล่าวหาสำคัญ 6 เรื่องด้วยกันค่ะ
ครับ
ครับ
เรื่องแรกฮะก็ พูดถึงชั้นกล่าวหาและชี้มูลความผิดโดยปปช.นะฮะ
ค่ะ
มีการเร่งรีบรวบรัดชี้มูลความผิดนะครับ แล้วก็ทั้งที่ในระดับปฏิบัติการเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปและเรื่องดังกล่าวปปช.ก็ยืนยันตลอดว่าไม่เกี่ยวข้องกับดิฉันนะฮะนี่คือคุณยิ่งลักษณ์พูด
ครับก็คือหมายถึงว่าอันนี้ก็คือว่าเร่งรีบชี้มูลทั้งที่ข้อกล่าวหาต่อบุคคลอื่นในเรื่องทุจริตการระบายข้าวซึ่งเป็นระดับปฏิบัติการ
ครับ
อันนี้ก็คือหมายความถึงคดีคุณบุญทรง
ครับ
การชี้มูลคุณบุญทรงนะฮะซึ่ง
มาทีหลังใช่ไหมฮะ
มาที่หลังปปช.ชี้มูลคุณยิ่งลักษณ์ก่อนแล้วชี้มูลคุณบุญทรงทีหลัง
ครับ
แล้วก็เธอก็บอกว่านะฮะปปช.เริ่มต้นกล่าวหาด้วยพยานเอกสารเพียง329แผ่นใช้เวลาไต่สวน79วันและชี้มูลความผิดหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งเพียง1วันนะแล้วก็ พอมาขั้นตอนของการฟ้องเนี่ย ตอนแรกนะฮะอัยการสูงสุดก็เห็นว่ารายงานปปช.มีข้อไม่สมบูรณ์ ไม่เพียงพอที่จะดำเนินคดีใช่ไหมแล้วก็บอกว่า มันมี4ประเด็นนะครับตอนนั้นก็คือรับจำนำข้าวว่านายกเนี่ยได้ยับยั้งหรือยกเลิกโครงการที่แถลงเป็นนโยบายต่อรัฐสภาได้หรือไม่อย่างไรการละเว้นปฏิบัติหน้าที่อย่างไรการทุจริตอย่างไรความเสียหายในคดีนี้ยังเป็นปัญหาที่แจ้งข้อไม่สมบูรณ์ใช่ไหมแล้วว่า ต้องมีภาระพิสูจน์ว่าเสียหายเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็แต่คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าพอวันที่23มกราคม2558อัยการสูงสุดกลับแถลงว่าจะฟ้องคดีกับดิฉันก่อนที่สนช.จะลงมติถอดถอนเพียง1ชั่วโมง ซึ่งทำให้สังคมตั้งคำถามว่าการแถลงข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นเป็นการชี้นำการลงมติถอดถอนหรือไม่
ครับมาถึงชั้นฟ้องคดีฮะชั้นฟ้องคดีคุณยิ่งลักษณ์ก็ตั้งคำถามนะฮะ
ค่ะ
ในคำแถลงปิดวาจานะชั้นฟ้องคดีและไต่สวนในศาลมีการฟ้องนอกสำนวนปปช.โดยฟ้อง
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ก่อนแล้วก็ค่อยสร้างพยานหลักฐานเพิ่มเติมในภายหลัง
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นประเด็นเดียวกันกับที่พยายามจะร้องให้ไต่สวนร้องให้ ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะเห็นว่าเนี่ย ในระเบียบในกฎหมายปปชเนี่ยนะในการฟ้องในกฎหมายศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าให้ยึดสำนวนปปชเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็แย้งว่าหลังจากสำนวนปปชส่งมาแล้ว นะ ฝ่ายโจทก์ก็คือว่าอัยการนั่นแหละนะก็คือแบบได้ อัยการที่ทำหน้าที่แทนปปชได้เพิ่มเติมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานใหม่ซึ่งไม่เคยมีการไต่สวนในชั้นปปช อย่างมีพิรุธ3เรื่อง กล่าวคือ1เรื่องรายงานผลการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐที่หัวหน้าคสช.แต่งตั้งอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณข้าวและคุณภาพข้าวนี่ก็คือชุดของ
อืม
คุณปนัดดาที่เกิดขึ้นภายหลังการฟ้องคดีดิฉันจึงขอความเมตตาที่ศาลจะไม่รับฟังผลการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าว ที่โจทก์อ้างเป็นพยานเพิ่มเติมภายหลังนอกเหนือจากสำนวนปปช.คืออันนี้มันเกิดขึ้นภายหลังหลังจากการส่งฟ้องแล้วระหว่างการดำเนินคดีนะฮะแล้วก็เอามาอยู่ในคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าเนี่ยเอามาอยู่ในคดี
ค่ะ
ข้อ2มีการอ้างเรื่องการสรุปผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดเพื่อเป็นพยานเอกสารไว้ล่วงหน้านานหลายเดือนทั้งที่การสอบข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นในวันที่30 ธันวาคม 2558 จึงมีข้อพิรุธเหมือนรู้ผลสอบการล่วงหน้าว่าจะเป็นประโยชน์กับโจทก์ในการที่จะนำมาเป็นหลักฐานข้อกล่าวอ้างเรื่องความเสียหายนะก็คือแบบว่า
อืม
แล้วก็บอกว่าหมายถึงว่าเธอเห็นว่ามันไม่ควรจะมาอยู่ในสำนวนที่หลังจากส่งฟ้องแล้ว
ครับ
และข้อที่3ก็คือการทุจริตในขั้นตอนระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐคือคดี G2G ในคดีที่กล่าวหาบุคคลอื่นซึ่งมีการชี้มูลความผิดนะนี่คือคุณบุญทรงนั่นแหละย้ำว่าคุณบุญทรงคดีคุณบุญทรงกับพวกเนี่ยนะฮะกับคุณภูมิสารผลเนี่ยหลังจากปปช.ชี้มูลความผิด คุณยิ่งลักษณ์แล้วแล้วก็เอาพยานเอกสารกว่า 60,000 แผ่นในคดีดังกล่าวคือคดีคุณบุญทรงคุณภูมิเนี่ยมาอ้างเป็นพยานหลักฐานในคดีของดิฉัน
อืม
ทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่โดยตรงของนายกรัฐมนตรีเสมือนจะทำให้เห็นว่าดิฉันมีความเกี่ยวพัน กับความไม่ถูกต้องแล้วก็คดีนี้ก็จะตัดสินวันเดียวกัน
ครับอันนี้
คดีคุณยิ่งลักษณ์กับ
ค่ะ
คือ
คดีคุณบุญทรงจะตัดสินวันเดียวกันแล้วก็
อืม
อันนี้ก็คือคุณยิ่งลักษณ์บอกว่า เป็นการเอาคดีคุณบุญทรงมาใส่ในคดีเธอโดยที่ ทั้งที่ปปชเนี่ยชี้มูลภายหลังแล้วก็ชี้มูลหลังจากส่งฟ้องคุณยิ่งลักษณ์แล้ว
ครับ ครับ
นะ
อืม
อันนี้คือส่วนของการดำเนินคดีที่คุณยิ่งลักษณ์แถลงไว้
ค่ะ
นี่เป็นการแถลง
นะเป็นการ
อืม
โต้ในทางกฎหมาย
ตั้งคำถามเรื่องของการกระบวนการดำเนินคดีนะแต่ว่าโดยเนื้อหาแล้วคุณยิ่งลักษณ์
อืมอืม ค่ะ
มีเนื้อหาทั้งหมด6ข้อนะฮะที่ปฏิเสธนะว่า
ค่ะ อืม
เรื่องโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเป็นการดำเนินตามนโยบายแนวพื้นฐานแห่งรัฐตามที่รัฐธรรมนูญ2550กำหนดไว้ให้รัฐมีหน้าที่ต้องคุ้มครองและรักษาประโยชน์ให้แก่ชาวนานะครับ เรื่องที่2เป็นเรื่องของเป็นการดำเนินการตามนโยบายของคณะมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาและเป็นการดำเนินการตามแผนบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับที่คณะมนตรีให้ความเห็นชอบและกฎหมายมีสภาพบังคับให้คุณยิ่งลักษณ์ และคณะรัฐมนตรีต้องปฏิบัติตามนะครับเรื่อง
อืม ค่ะ ประเด็นที่3เนี่ย
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เพิกเฉยละเลยแล้วก็ไม่มีอำนาจระงับยับยั้งโครงการตามอำเภอใจนะคะคือเป็นการดำเนินโครงการตามนโยบายที่คณะรัฐมนตรีมีการแถลงต่อรัฐสภาเพราะฉะนั้นในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้กำกับดูแลให้มีการปฏิบัติเนี่ยก็ไม่อาจดำเนินการหรือว่าสั่งการได้โดยลำพังนะคะแล้วก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการในรูปแบบของคณะกรรมการเพื่อที่จะมาร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดำเนินการไปแล้วก็มีการกำหนดขั้นตอนกระบวนการให้เกิดการ คานอำนาจและถ่วงดุลแล้วก็ติดตามตรวจสอบตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
ครับข้อกล่าวหาประการต่อมาที่ปปช.ฟ้องนะฮะก็คือการไม่ระงับยับยั้งโครงการนะฮะคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าที่ไม่ระงับเนี่ยเนื่องจากโครงการมีประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับโดยยกตัวอย่างเช่นคณะกรรมการกขช.นะฮะได้มีการรายงานประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการทั้งทางตรงและทางอ้อมรวมทั้งประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของโครงการนี้นะฮะในฤดูกาลผลิตที่
ค่ะ
54/55 และฤดูกาลผลิตที่ 55 เนี่ยนะฮะรวม 394,788 ล้านบาทนะครับ
ครับ แล้วก็สภาพัฒน์
สภาพัฒน์ก็เหมือนกัน
ก็รายงานเหมือนกันว่าเป็นโครงการที่สร้างรายได้ให้ชาวนาเพิ่มขึ้นมีความจำเป็นต้องดำเนินการรับจำนำข้าวถึงปี58ซึ่ง Thai จะเข้าสู่ประชาคม ASEAN ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้ก็ ในส่วนหนึ่งก็ยังอ้างคำเบิกความของเจ้าหน้าที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ ของพยานโจทก์ ที่ให้การต่อปปช.แล้วก็เบิกความต่อศาลยืนยันว่าการรับจำนำข้าวตลอด5ฤดูกาลเป็นไปตามกรอบที่กฎหมายบัญญัติและเพดานหนี้สาธารณะ
อืม
ครับเรื่องที่5ฮะคุณยิ่งลักษณ์ปฏิเสธเหมือนกันนะฮะว่าไม่ได้ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าปปช.และสตง.มีหนังสือท้วงติงมายังรัฐบาลเกี่ยวกับโครงการนี้แต่เป็นที่ทราบกันดีว่า2หน่วยงานดังกล่าวไม่มีภารกิจและหน้าที่ที่จะยับยั้งฝ่ายบริหารในการดำเนินนโยบายสาธารณะนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้กำกับดูแลให้มีการปฏิบัติให้เป็นไปตามนโยบายก็ไม่ได้ละเลยเพิกเฉยนะฮะ มีการตั้งกรรมการนะครับแล้วก็ข้อเสนอจากสตง.ปปช.ที่ได้รับรายงานวิจัยของ TDRI ที่เกี่ยวกับข้อมูลมาเสนอให้ยกเลิกและนำนโยบายประกันราคาข้าวมาใช้คุณยิ่งลักษณ์ก็เห็นว่าข้อเสนอแนะดังกล่าวไม่ได้ให้อำนาจ ในฐานะนายกรัฐมนตรียับยั้งโครงการที่ไม่ขัดต่อนโยบายหรือมติคณะรัฐมนตรีไว้คือก็เป็นอีกข้อเสนอหนึ่งแต่ไม่ได้มีผลในการ
ค่ะ
ครับแต่หมายถึงว่าก็ได้เอามาเนี่ยนะฮะได้เอามาแบบว่าหมายถึงว่าก็ได้เอามาหมายถึงว่า
ยับยั้ง มาพิจารณาแล้ว
ก็ได้เอามาส่งให้กรรมการกขช.และกรรมการต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้เอาไปอ่านเอา
อืม
ไปดูแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ให้ดูว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรได้หรือไม่อะไรนี่ใช่ไหมฮะแล้วก็ ก็คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่ายังพูดถึงว่าใช่ไหมฮะ
ก็เรื่องการ
พูดถึงคุณนิพนธ์ พัวพงศกรนักวิชาการ TDRI ไปด้วยว่าที่ยอมรับต่อหน้าองค์คณะผู้พิพากษาว่ามีความขมขื่นและจะไม่เสนอนโยบายประกันราคาประกันรายได้อีกต่อไปแล้วอันนี้ก็คือว่า TDRI นี่เป็นคนที่เสนอว่าให้ยกเลิกจำนำข้าวและนำนโยบายประกันมาใช้ แต่ว่าคุณนิพนธ์ก็พูดว่าต่อไปก็จะไม่เสนอนโยบายประกันอีกแล้วเหมือนกันใช่ไหมก็เลยบอ
ครับ
อืม
กว่าเนี่ยการเห็นต่างต่อนโยบายสาธารณะทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องปกตินะแต่ในการฟังการบริหารราชการแผ่นดินต้องฟังหน่วยงานของรัฐที่มีความเชี่ยวชาญ
ครับและเรื่องการละเลยนะที่คุณยิ่งลักษณ์ยกตัวอย่างด้วยก็คือว่ามีการตั้งคณะกรรมการนะครับที่ตามข้อเสนอแนะของปปชเนี่ยก็ได้ตั้งกรรมการโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยเป็นประธานคณะอำนวยการตรวจสอบเพื่อป้องกันการทุจริตแล้วนะฮะแล้วก็ยังติดตามงานที่ได้สั่งการหลายเรื่องหลายโอกาสนะครับ
ค่ะ
รวมทั้ง คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้ป้องกันความเสียหายโดยฤดูการผลิตที่ 56/57 มีการปรับลดวงเงินรับจำนำจากไม่จำกัดเป็นจำกัดวงเงินการรับจำนำไม่เกินรายละ 500,000 และ 350,000 บาท
ค่ะนี่ก็เป็นสาระสำคัญใน5ประเด็นที่ชี้แจงแต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งที่ประเด็นที่6ที่ชี้แจงนะคะก็คือไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตระบายข้าวซึ่งข้อกล่าวหานี้เป็นเรื่องระดับปฏิบัติการมีคณะกรรมการที่รับผิดชอบแล้วก็เป็นเรื่องกรมการค้าต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์ที่จะดูแลโดยคณะรัฐมนตรีได้ใช้ความระมัดระวังใส่ใจเรื่องการระบายข้าวมีมติกำหนดหลักเกณฑ์มาตรการป้องกันการทุจริตในการระบายข้าวอย่างเข้มงวดนะคะซึ่งการดำเนินนั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ การระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐค่ะ
ครับแล้วก็การระบายข้าวเนี่ยก็จะเป็นไปตามยุทธศาสตร์การระบายข้าวของ
อืม
รัฐบาลนะฮะที่มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าต่างประเทศไปนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นวิธีการระบายข้าวก็จะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบหน่วยงานโดยตรง
ยังไงฮะคือแบบว่ามันโดยกฎหมายของไทยเราที่เขียนเนี่ยเราเขียนไว้ว่าให้ศาลเป็นผู้ตัดสินเองว่าจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับกรณีที่ขัดแย้งกับ
ครับคือมีข้อสงสัยว่าจะเกิดขัดแย้งรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเพียงแต่
รัฐธรรมนูญ
ผมไปนั่งเพ่งดูผมยังจำได้เลยว่า จริงๆตอนคดีคุณทักษิณก็ส่งนะ
ครับ
คดีที่รัชดาเนี่ยเขาส่งนะ
ฮะ
แต่ว่ามันก็คือข้อวินิจฉัยของศาล
จริงๆศาลมีอำนาจวินิจฉัยไหมในทางวิชาการ เพราะศาลเป็นคนพิจารณาคดีเองแต่มีคนโต้แย้งว่า สิ่งที่ศาลกระบวนการพิจารณาขัดรัฐธรรมนูญ
ก็กฎหมายเราเขียนไว้อย่างนั้นเขียนให้ศาลวินิจฉัยเอง
อืม
นะก็คือแบบจริงๆก็คือมันก็แล้วไอ้ส่วนของคนที่จะไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเองมันก็ยังไม่ได้บัญญัติไว้ใน ตัวกฎหมายลูก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็
ค่ะในส่วนหนึ่งนะคะคุณยิ่งลักษณ์ก็พูดในประเด็นที่ค่อนข้างจะเป็นการเมืองนิดนึงนะคะคุณชูวัฒน์คุณอธิกิจคะคุณ
คดี
ยิ่งลักษณ์นี่บอกว่าเป็นเหยื่อของเกมการเมืองที่ลึกซึ้งจึงหวังพึ่งศาลสถิตยุติธรรมได้โปรดพิจารณาบนพื้นฐานข้อเท็จจริงสภาวะแวดล้อมเพราะว่าในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ ไม่ใช่การตั้งสมมติฐานแต่ว่าใช้สภาวะแวดล้อมของปัจจุบันที่เปลี่ยนไปแล้วมาตัดสินการดำเนินการของคุณยิ่งลักษณ์ในอดีตค่ะ
ก็วันที่ 25 สิงหานะครับจะเป็นวันพิพากษา
ครับก็คือพร้อมกัน
เข้าใจว่าตอนเช้า จะเป็นคุณบุญทรง
ทั้งสองคดี
อ๋อพร้อมกันเลย
นะฮะแล้วก็ ไม่รู้แต่ตอนเช้าใช่ไหม
อาจจะมีลำดับอาจจะมีลำดับ
มีลำดับใช่ไหมฮะจะมีคดีคุณบุญทรงก่อน
ครับ ก็
ในส่วนของการที่คุณยิ่งลักษณ์แถลงปิดคดีด้วยวาจาเนี่ยนะคะมีส่วนหนึ่งที่ก็พาดพิงไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เนี่ยนะคะก็บอกว่า ผู้ที่กุมชะตาและอำนาจรัฐเนี่ยที่พูดชี้นำคนในสังคมเกี่ยวกับคดีของคุณยิ่งลักษณ์นะคะเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ผิดแล้วจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาได้อย่างไรนะคะคุณยิ่งลักษณ์ก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะและในวันแถลงปิดคดีของคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยนะคะก็มีผู้สนับสนุนมีนักการเมืองมีแกนนำพรรคเพื่อไทยจำนวนมากนอกจากนี้ก็ยังมีตัวแทนสถานทูตจากประเทศในเครือสหภาพยุโรปกว่า 10 ประเทศนะคะรวมถึงตัวแทนสถานทูตอเมริกาเนี่ยนะคะพร้อมกับองค์กรระหว่างประเทศจำนวนมากเนี่ยเข้ามาสังเกตการณ์คับคั่งเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้างดีกว่านะคะทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านก็ได้มีการ ให้สัมภาษณ์นะคะที่ถูกพาดพิงนะคะบอกว่าอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันมากนักเป็นเรื่องที่ศาลจะรับไว้พิจารณานะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยสั่งการอะไรเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเพียงแต่ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้นลองฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ค่ะ
เราต้องเดินหน้าประเทศไปด้วยกระบวนการยุติธรรมนะเพราะฉะนั้นให้กระบวนการยุติธรรมเขาทำงานนะครับผมไม่เคยต้องไปสั่งอะไรกระบวนการยุติธรรมมันเพียงแต่ว่าให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเองโดยไม่ไปก้าวล่วงเขานั่นแหละคือหลักการของรัฐบาลที่ต้องเป็นอย่างนั้น ผมไม่เคยต้องไปสั่งนะ สั่งไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <coughs> ผมชี้นำตรงไหนผมยังไม่ได้ชี้นำเลยผมเพียงแต่ชี้แจงว่าผลการตรวจสอบเป็นยังไงยังไงเป็นขั้นตอนการของพยานฝ่ายโจทก์อยู่แล้วเพราะว่าผมก็ต้องร่วมมือกับ หน่วยงานนะในการที่นำคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะก็มีการตรวจสอบต่างๆก็แค่นั้นเอง ตรวจสอบตามข้อเท็จจริงนะครับ
คือจริงๆแล้วจริงประเด็นทางกฎหมายมันก็น่าสนใจ เหมือนกันเลยกับคดี สลายการชุมนุมพันธมิตรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมก็ยังงงว่า ผลที่ออกมาเนี่ยที่เราจะเห็นก็คือว่า มันเป็นการไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรอ่ะใช่ไหมเรื่องปปช.เรื่องอะไรมีปปช.สนิทกับคุณพัชรวาทอะไรอย่างเงี้ย
พัชรวาท factor
อืม
อะไรเงี้ย
มีศัพท์ออกมา
คือไปวิเหรอฮะเขามีศัพท์ใหม่แล้วเหรอ
พัชรวาท factor
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ดูเรื่องกฎหมายอ่ะ
ครับ เพราะ คนไม่สนใจกฎหมายเพราะรู้ว่าเป็นเรื่องการเมืองไหมฮะ ประเด็นมันอยู่ที่เรื่องการเมือง
ไม่รู้แต่หมายถึงว่า เวลาพูดมันต้องพูดกันเรื่องกฎหมายว่าหลักมันคืออะไรระบบมันคืออะไรใช่ไหมแต่ว่า อันเนี้ยก็คือแบบอันเนี้ยคดีนี้ก็โอเคเราก็ยอมรับไงว่าจริงๆแล้วก็ชัดเจนอ่ะ เป็นบรรทัดฐาน
ครับหมายถึงคดีพันธมิตรใช่ไหมฮะ
คดีพันธมิตรครับ
ฮะ ในคดีพันธมิตรเดี๋ยวเราก็ลงรายละเอียดกันได้อยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ค่ะ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นคดีที่สิ้นสุดแล้วฮะ
สิ้นสุดแล้วยังมีอุทธรณ์ฮะ
อืม
ถึงแม้จะมีอุทธรณ์แต่ว่าตอนนี้ไม่คุณก็ จะแสดงความเห็นกันก็แสดงความเห็นได้
ครับฮะในคดี
ฮะ แต่อย่าไปหมิ่นไปอะไรเขาเรียกว่าอย่าไปหมิ่นศาลในแง่ที่แบบ อะไรอะแบบคล้ายๆกับว่า เป็นตัวเป็น หมายถึงว่าไปกล่าวหาศาลอะไรแบบเนี้ยแต่หมายถึงว่าไปกล่าวหาเป็นตัวบุคคลแต่การแสดงความเห็นต่อการที่แบบว่าคำพิพากษาเนี่ยเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยว่ากันได้เต็มที่
ครับ ครับ
อืม
ในคดีนี้จริงๆต้องบริบทตอนนั้นต้องเข้าใจว่ายึดทำเนียบอยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะคุณสมชายเนี่ยไม่ได้เป็นนายกที่เข้าทำเนียบเลย
ใช่ค่ะ
ยึดทำเนียบอยู่แล้ววันแถลงนโยบายเข้าไป คือกันไป
คือ ตอนนั้นน่ะถอดถอนคุณสมัครทำกับข้าว
ครับ
ใช่ไหมเปิดพจนานุกรมถอดถอนคุณสมัครทำกับข้าวจำไม่ได้นะฮะก็คือ
อืม
ครับ
เสร็จแล้วก็เขาก็เลยเลือกนายกใหม่ก็คือแบบก็คือเป็นคุณสมชายแล้วก็จะต้องมาแถลงนโยบาย แล้วพันธมิตรเขาก็ไปปิดที่หน้ารัฐสภา
ครับ
พันธมิตรก็ไปปิดที่หน้ารัฐสภา แล้วก็ตำรวจก็ ใช้แก๊สน้ำตา
ฮะ
เข้าเปิดทาง
ค่ะ
เรียกว่าก็คือเข้าเปิดทางเพื่อให้
สสสวได้เข้าไป
สสวครม.ได้เข้าไปประชุมใช่แล้วก็
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยรอบบ่ายก็ยังมีอีกรอบเย็นก็ยังมีอีกใช่ไหมรอบบ่ายก็คือ
ค่ะเพราะว่าเปิดทางให้ออกมา
เพื่อเปิดทางให้ออกมาเพราะว่าก็มีการคือล้อมใหม่แล้วก็ตอนเย็นๆนี้ก็คือแบบถึงแม้ว่าจะ
ค่ะ
สิ้นสุดกันแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าการประชุมสิ้นสุดแล้วแต่ว่าเหตุการณ์มันยังต่อเนื่องก็คืออันนั้นเราเข้าใจได้ฮะ
อืม
มันก็เหมือนกับเราเป็นม็อบไม่ว่าม็อบสีไหนอะฮะเวลาที่มันมีเพื่อนบาดเจ็บเพื่อนล้มตายเนี่ยมันก็เกิดความ
ครับ
อืม
โกรธแค้นนะฮะมัน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้แล้วก็มันก็เป็นเหตุการณ์ติดพันนะฮะ แต่ว่าถ้าเราดูโดยสรุปก็คือว่าในคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะฮะ ที่ไม่ผิดเนี่ยมีอยู่2ประเด็น
ใครไม่ผิดฮะ
คือ หมายถึงว่าที่ยกฟ้องเนี่ย
ฮะ
ยกฟ้องว่าคุณสมชายคุณชวลิตไม่ผิดเลยนี่คือมี2ประเด็นประเด็นแรกก็คือว่าเนี่ยศาลบอกว่ามันไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบ
อืม
ใช่ไหมว่าแล้วก็ ไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบแล้วก็เป็นเหตุให้ตำรวจเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อเปิดทางใช่ไหมเพื่อเปิดทางให้กับเข้าไปประชุม
ค่ะ
ให้สภาเข้าไปประชุมเนี่ยก็คือว่าเป็นการขัดขวาง
อืม
เอาง่ายๆเลยว่าครม.เนี่ยจะเข้าไปแถลงนโยบายแต่ละสภาเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา2550มาตรา176รัฐธรรมนูญ50มาตรา176แต่ทีนี้ผู้ชุมนุมไปปิดล้อมรัฐสภาถือเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่การชุมนุมที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ตำรวจได้ปฏิบัติตามขั้นตอนของการแผนกรกฎ48โดยใช้มาตรการควบคุมฝูงชนจากเบาไปหาหนักเท่าที่จะทำได้ในสถานการณ์ขณะนั้น นะก็คือแบบ เท่าที่ได้ฟังที่อะไรที่มีคนจดมาเนี่ยก็คือแบบ ศาลก็บอกว่า เขาก็ขอรถฉีดน้ำแล้วเขาติดต่อกทมไม่ได้
ครับ
แล้วมันก็มีหลายขั้นตอนแล้วก็บอกว่าเหมือนกับว่าผู้ชุมนุมเองก็มีการลาดยางเอายางน้ำมันมาเอายางรถยนต์มาลาดน้ำมันมาปิดล้อมอะไรต่างๆแล้วก็มีลวดหนามอะไรต่างๆซึ่งภาวะมันเหมือนกับก็เห็นว่าไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบใช่ไหม
ค่ะ อืม
ครับมี
ค่ะ
ทีนี้
ประเด็นเรื่องเจตนาเรื่องแก๊สน้ำตาด้วย
ใช่
ใช่
ฮะเพราะว่าศาลบอกว่าขณะที่พยานสองฝ่ายที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแก๊สน้ำตายังมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับผลอันเกิดจากการใช้แก๊สน้ำตาแม้จะมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่ในสถานการณ์เช่นนั้นเป็นการยากสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะทราบว่าแก๊สน้ำตาจะเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นนั้นเมื่อการชุมนุมยังไม่สงบเจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีหน้าที่ต้องปฏิบัติเพื่อรักษาความสงบไม่ให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลและทรัพย์สินในขณะเกิดเหตุจำเลยจึงไม่อาจคาด ได้ว่าแก๊สน้ำตาจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ชุมนุมและข้อเท็จจริงไม่ได้ความว่ามีเจตนาพิเศษเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำร้ายผู้ชุมนุมให้ได้รับอันตรายถึงแก่กายและเสียชีวิตจำเลยที่ 1-3 จึงไม่มีความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและจำเลยที่ 4 ก็ไม่มีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
คือ มันแบ่งเป็นสองข้อข้อที่หนึ่ง การชุมนุมเนี่ยนะฮะเป็นการชุมนุมที่ ไม่สงบแล้วก็หมายถึงว่ามันเป็นการขัดขวางการที่ครม.จะไปทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเขามีอำนาจที่จะ สลายการชุมนุม
ครับและ
แล้วข้อที่สอง
ทีนี้ ขั้นตอนการสลายล่ะ
อืม
ทีนี้การสลายการชุมนุมนี้ได้ทำตามขั้นตอนหรือไม่ทำตามความจำเป็นความเหมาะสมหรือไม่ศาลก็บอกว่า
เหมาะสมเพราะขอลดน้ำเข้ามาแล้ว
เหมาะสมจำเป็นเพราะว่าเขาขอลดน้ำก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้ว
อืม
ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่เถียงกันแต่หมายถึงว่าในขั้นศาลนี้ก็คือบอกว่าได้ทำเต็มที่แล้ว
ครับ
แล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือว่า ตอนนั้นไม่มีใครรู้ ว่าใช้แก๊สน้ำตาแล้วมันจะเกิดเหตุที่ทำใ
ฮะ
บาดเจ็บ
ห้มีการบาดเจ็บ
ค่ะ
สาหัสอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบว่า
อืม
เหมือนกับว่าเราก็พูดง่ายๆก็คือผมก็ เหมือนกับว่าเราก็เคยถกเถียงกันมาตั้งแต่วันที่7 ตุลานะตั้ง9 ปีที่แล้วบอกว่าไอ้ตอนเช้าวันนั้นเนี่ย มันไม่มีใครรู้ว่าแก๊สน้ำตาเนี่ย มันจะทำให้เกิดเหตุได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
ก่อนหน้าเช้าวันนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้เลยเพราะแก๊สน้ำตาก็ใช้มาตั้งหลายครั้ง
ไม่มีใครรู้
ตอนที่สลายม็อบนปก.หน้าบ้านป๋าเปรมเขาก็ใช้แก๊สน้ำตา ก็ไม่เห็นมีก็ไม่เกิดเหตุอย่างนี้ก็เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ได้คาดคิดมันถึงไม่มีมันถึงบอกไม่ได้ว่ามีเจตนาที่จะทำให้เกิด
ครับ
ตามไปถึงตี 2ตี 3ได้ไง ถ้าเขาจะทำอะไรตอนนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องเรียนว่าข้อเท็จจริงเนี่ย มันก็ป้องกันได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะมีลักษณะอย่างนั้นนะที่นะฮะคนที่คิดอยากจะไปทำกำไรตรงนั้นเนี่ย
คือก็แปลได้ว่าต่อให้ไม่เป็นอย่างที่คุณโชคชัยพูดแต่อาจจะเป็นโรงสีอื่น
ก็มีอยู่
คลังข้าวอื่นที่บอกว่าถูกประมูลขายในอาหารสัตว์แต่ว่าใน100 กระสอบ ที่ซื้อไปนั่นน่ะ มันจะมีข้าวดีสัก10 กระสอบ
เป็นไปได้นะครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะเอาตัวนั้นออกมา
แล้วก็เขาอาจจะไปตรงซึ่งเขาก็พยายามตีกันไว้ว่า ถ้าเจอนะโดนอาญาทันทีนะครับไม่ใช่แค่แพ่งนะโดนอาญาเลยเพราะว่าจริงๆอันนี้คือ classify ว่าคนกินไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยนะครับแต่แน่นอนที่สุดมันมีข้าวที่ดีอยู่ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ก็เรียกว่าคือมันต้อง